มันบ่เคยยินคนเว้าอะนะก่อนมันแม่นอยู่บ่บ่เวียง
เอามันบ่มีผู้เว้าดอกเพราะว่า
แม่นบ่เวียงว่าเนาะบ่เวียง
บัดนี้
คันบ่ถามก็บ่เว้าแล้วเนาะอันนี้ฉันก็เว้าเรียนซื่อๆเนาะว่าอั่นไม่
บ่ถามสิไปเว้ามันหยังมันบ่แม่นแนวเว้าแม่เนาะ
พี่น้องคะนี่ผู้สาว
บ่คนก็บ่แม่นว่าเว้าหยอกเว้าหยัง
เออ
ผู้สาวเก่าพ่อสงกรานต์พะนะผู้เฒ่าเพิ่นสิจับเอากันพะนะ
น่ะนะบ่ได้ยินคนเว้านะ แม่น
เออ อันบ่บัดนี้บัดนี้
สมปองก็เป็นคนผู้ให้ก็บ่แม่นว่า
ขอก็ขอกับผู้นั้นบ่ได้บัดนี้ผู้นี้ได้มาสุบเลยว่า อีกสองมื้ออ้ายไปลำก็กลับมาพอดีไปลำมันเลยเขาเจ้าเลยอัน จ้างต่อแม่เฒ่านมสมัยนั้นแหม
อืม
เออ
ว่าเขาเจ้าจ้างต่อ
งานงานพญายออนตาหลายสมัยได้
งานพะเยินตาหลายช่วงนั้น
ก็เลยบ่ได้แต่ง
บัดนี้กลับมาบักร้อนมาก่อนบัดนี้
อืม
เขามาก่อน
สาวเพิ่นเอาลงวันเกิดพญายสร้างไหม
สองชั่วโมง บักนี้ก็ได้ยินข่าวว่า
บ่เวียง
ผู้บักการสิมาขอบัดนี้
สาวเพิ่นเอาลงวันเกิดแต่หลาย
เออ
ก็เลยว่าอั่น
ปีแล้วเกิดได้พ่อเพิ่น
แม่เขาเจ้าก็เลยว่าอั่นเอาเอา
ไปกิน
อันคันบ่เอาก็บ่อึดผู้สิเอาแหม
อืม
แม่ยายป่องแม่บ่อึดแล้วผู้สิมาเอา
แต่กี้งามบ่แต่กี้เป็นสาวซ่าบ่
ก็บ่งามก็ธรรมดานี่ล่ะเขาเจ้าก็
อืม
ฐานะเพิ่นดี
แม่นบ่ล่ะยาย
ฐานะเขาเจ้าดี
ฐานะเพิ่นดี
ฮะ
อ๋อ
มี
ฐานะเพิ่น
มันแม่นบ่ล่ะว่าบ่
ที่ทาง
ดี
อึดผู้สิเอาอะ
โอ้ยบ่อึดบ่อยาก
ก็เจ้าแบบว่ามีไห้มีหน้าแล้วก็มีเป็ดไข
เออ่ อ๋อ
อืม
เขาเจ้ามีฐานะ
มี
ได้
พื้นฐาน
ฐานะ
พ่อก็เจ้า
ว่าซั่นเถาะ
เออ
สร้างไว้หลาย
ผู้เฒ่าก็เลยหาหมองให้
เออสมบัติ เขาเจ้าก็หา
หาหมองให้ลูก
ลูก
หม่องให้ลูกเนาะ
ว่าหมองใดมีเงินนี่
อืม
แต่ว่าเฒ่าภาพกับเฒ่าการไปขอกันก็บ่ได้เด้
ล่ะ อืม
นี่เขาเจ้ามาอันนั่นกัน รอบรอบที่ออกจากเฮาแล้ว
อืม
อืม
มาแล้วมาหอด
บรรยากาศแล้วมัก
แต่บ่ได้มักกันแม่นบ่แต่ผู้เฒ่าจับออกกัน
บ่ผู้เฒ่ามัก
มัก
กัน
มักอยู่แฮงมักพ่อปานนั้นล่ะ
มัก มักอยู่
อืม
ก็ย่างเล่นกันน้ำธรรมดานี่ล่ะ
แต่ว่า แม่ยายเทียมนี่บ่มักพ่อใหญ่การจักเทีย
อืม
อืม
ตะกี้
อืม
อันผู้ใด
แล้วนางภาพยังบ่จักได้ว่าอั่นเฮาเป็นแฟนเก่าอันผู้
พ่อใหญ่การก็มักยายหมอนก็มัก
แล้วมักหมด
อืม
แล้วคนหาดีเนาะเราเป็นนางเอกเนาะยายหมอนเนาะ
ละคนสวย นางแดงมื้อนี้เนาะนางแดง
แดง
อืม
อืมยายแดงกับตีใหญ่แล้วกับผู้งาม
ตีใหญ่นี่แกมักจิต จับจิตจับใจ
ผู้ใด
เออ
เลยพ่อใหญ่การนี่
น้องสาวคือผู้งามแต่ครับเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าให้เฮาฟัง
มักอีใบมักโอ้ยผู้ชายเนาะ
อืม
อืม
มักเท่าใบ
จังเฮาก็สิเฮ็ดหยังผู้ว่า
แต่กี้แต่กี้อั่นพอสงกรานต์เลารอบ่
ใครอยู่
ธรรมดานี่แล้วก็
บ่รอ
อืม
ธรรมดานี่ล่ะแล้วก็จำเป็นตะล่อนได้
แต่ว่าเราเป็นคนที่ว่าตลกแหม
โอ้เลาก็
พอได้นี่
เรา
ร่อน
ล่ะ
ก็ร้อนเราตลกเราตลกตะแลงแบบว่าคนก็ว่า
อืม
อืม
บ่น่าเกลียดเนาะเออ
เราเว้าที่เล่นที่จริงน่ะนะ
มาก็บ่
อืม
แม่น
แม่นว่า
เว้า
ก็คือ
เขาเจ้า
อิ
ตลกที่เราเห็น
ก็ลูก
เอ่อเว้าเล่นเกมอีหลีจั่งซี้บ่
สมัยนี้ล่ะ
บัดนี้
เออ
เออ
อืม
เว้าเล่นแกม
บัดนี้มามัก
แต่ว่าเราก็ได้เมียงามนี่ล่ะแม่ยายภาพ
มามักหลานแม่ยายเทียมแม่นบ่มา
เออ
อ่า
มักนั่งภาพหลานแม่ยายเทียม
มาความหมู่แม่เฒ่านมพุ่นล่ะมึงต้องอยู่บ่
บ่ข่อยกับเล่าบ่ได้มักกันดอกข่อยถือเออ
อี หมอลำกันหน้าเดียวกัน
เรามาไม่ยายหมอน
เออ มักแม่ยาย
หมอลำคณะ
อืม
หมอนมัก
เดียวกันแม่แม่นุ่มก็เป็นหมอลำอยู่เด้ที
มักแดง
เออบ่แล้วบ่
นึงแล้วไปเต้นอยู่
เอาก็เจ้าก็เป็นหมอลำจ้ะ
มาหางเคียงเรามากันนางเอกเนาะ
เออแล้วมัก
อืม
เรามักนางแดงนี่มัก
นางเอก
เออ
คักอีหลี
มักอีหลีล่ะ
มักแดง
อืม
แดงแดงพ่อใหญ่จุขั้วแม่
นี่แดงตีใหญ่นี่
เนี่ยแล้วยังมีบ่ยังขี่
เอานั่นไง
เจ๊แดดแดงตีใหญ่นี่ผู้งาม
อ๋อ อืม
แม่สำเนียงไหมเขาก็งามไหมล่ะแม่
ถ้าไผผู้งามเรามักหมดละกับเฮานี่บ่ถือกันจักเที่ย
เออ <laughs>
อืม
ว่าแตอนนั้นเพิ่นอยากให้เท่าตรองเพลงก่อนหมู่นะ
อืม
อัน
เอาเลยสร้างติ
เอียงกว่า <laughs> เสียงกะละมังแตก
ไม่น่าไม่น่าหนูอยาก
เออบักพี่ปอบนี่มันคือประกาศให้ตะกูร้องก่อนหมู่แต่ยังว่า
อยากพี่
เราไม่น่า
กูบ่อยาก
เอา
ร้องกูบ่
เอออย่า
เอา
อยาก
น้องเพลง
แม่แม่ก็เคยไปนำเลาบ่
โอ
เอาเป็นหมอ้ลำน้ำ
ยไป
โอ
กันไหม
แม่ไป้ปีหนึ่ง
ห้าหกปีว่ามัน
อืม
ไปปีเดียวเออ
เด้
เฮาไปปีเดียวเฮาไปเห็นรถสิตกเหวเฮาเลยเศร้าเลย
ยาน
อืม
ไปเวียงเลย
แล้วติคือเฮาไปหาเชี่ยวมวย <laughs> ยังเขาขากันตายแล้วว่ากูบ่สู้แล้วถอยก็ได้
อืม
อยู่กันดอก
ตะกี้
ตา
ด่าด่าก็ดี
เฮาเนาะว่าแต่กินข้าวแลงแล้วเนาะไปเบิ่งเขาเจ้าซ้อมรำไปซุมื้อ
เออ เอ้า
ว่าแม่น
อืม
ก็เฮาก็ไปซุมื้อคือกันแม่ใหญ่ก็มักเด้แม่ใหญ่เฒ่ามัก
ซ้ำนี่ไปตั้งน้ำกินเด้ สมัยตะกี้เนาะ ตะกี้ไปตั้งน้ำกินไหม
ลูกแม่เป็นเด็กน้อยก็ไปเฝ้าเด้เขาเจ้า
พอ พอใหญ่อ่อนตา
เขา
สอบ
เลยมาเว้า
เจ้าซ้อมอยู่ไส
เนี่ยแม่เนี่ย
ซ้อมอยู่เฮียน
สอบน้ำเฮียนน้ำซ่าน
ใคร
น้ำเฮียนนี่แหละ
แม่ล่ะตะกี้
เนี่ยแม่เนี่ยใคร
สมัยก่อน
อืม
มันสิเป็นเฮียนน่ะ
นั่นล่ะ
อ๋อเรือน
ไปซ้อมเฮียนนั่นแม่ใหญ่สารเฮียนไอ้พ่อใหญ่การนี่ล่ะหลังหนึ่งเฮียนพ่อใหญ่ดีปอก
อืม
เฮียนสมัยเก่าเฮาแม่มันสิมีซ่านใหญ่ๆแหน่
หลังหนึ่ง เออ มัน
แม่น
เต้นก็อยู่ทั้งซ่านนั่นล่ะ
มัน ตันเต็งอยู่ทั้งเฮีย
ๆมันบ่ อันโยกบ่ดังบ่
น
โอ้ยหาลังเทียซ่านหา
มันดังก็สิ
อืม
หาลังเทียซ่านหาเต้น
เป็นแต่อยากหัว
เออ
อยากหัวเนาะสมัยตะกี้
อ้าบอกเธอว่า เฮียนพ่อใหญ่นมเนาะ
แต่กี้มันมันก็บ่หลายคนเนาะ
เออ
มันก็เลยนั่น
มันก็บ่หลายคน
แปดคน
แม่น
หางแข่งเทละ
หางเคียงกับ
ฟัง
อืม
เทละ
หกเจ็ด
อัน
ซี่หา
แปด
คน
มันมันสิบห้าคนมันติหมอลำคณะหนึ่ง
แปด
รอดฉันไปเบิ้งหนึ่งยายดวนก็ไปเต้น
นั่งดวน
อืม
เออ
เออหมู่นี่
นั่นล่ะ
หมู่นี่ออกแล้วเฮาออกก่อน
จะก็เห็นเต้
คือ
หมู่เฮา
อ่า
คือแบบว่า
ไปปีเดียว
หัวหน้าหมอลำนี่คำเห็นมาสาวได้ขึ้นมาใหม่ผู้งามก็
เพราะว่า
แล้วก็
อยากไป
ใครแน่
ไปเบ้าพ่อแม่
ไปเว้าเอ
เบ้าพ่อแม่เอาไปเต้นหาง
พอใหญ่รอดไปเว้า
อ
เคียง
เฮาไปเต้นอยู่
อืม
มันสิได้ดึงดูดแฟนคลับ
อาทิตย์หนึ่ง ผู้บ้าบ้านโคกลางแห่
แต่กี้ก็บ่มี
ล่ะ
มาหมดบ้านโค
กะเทยเนาะเพิ่นบ่เอากะเทยเนาะ
บ่เอาแต่ผู้
บ่มันมีกระเทย
เอาแต่ผู้
สาว
ดอกอืมแต่ผู้หญิง
หญิง
กระเทยว่าเป็นทีมยอมรับ
อืม
บ่เอ้ยไม่
แต่ทางมันก็ต้องแอบเขาเอิ้นนี่แอบ
ก็ไป
อืม
ไปร่ำนี่ก็ไปทางเมียงเลยบ้านหน้าน่ะมันก็ไปลึงแก้นกันกับผู้บ่าวบ้านหน้าน่ะมันก็มายามกันม่วน
บัดนี้
เขา
อืม
ตะกี้ร้านร้านตาทองมานี่ร้านหนึ่งสี่หกนี่เขาเจ้าก็
ปะน้อมไปผู้หนึ่ง ตัดตัดกระโปรง
เปิดตัดผ้าตัดเสียซื่อๆได้บ่ได้รวยเด้
อืม
ตัดเสียผ้ากระโปรงให้
รับจ้างตัดเสียผ้า
ที่ที่เราเย็บสาดนี่บ่
หมอลำ
เออบ่ได้ว่ารวยเด้
อืม
เขาเจ้าตัด
ตัดสุดตัด
ตึก
กระโปรง
หยัง
น้อยๆแต่กี้เนาะ
ถึงถึง
บาดนี้
จ้ะ
หมอลำ
มาตั้งตัวได้น้ำหมอลำนี่นะหมอลำไปดู
อืมเขาเจ้าเหมาเนาะ
มาตัดกางเกงขาสั้นเฮ็ดกระโปรงแม่
เฮ็ดเป็นเซตเนาะ
เรามาเฮ็ดสุดหมอลำเป็นเซตบัดนี้ตัดต้องมาน่ะ
อืม
แล้ว
อืม
มีเงินขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำจังมามี
มาขายสารต่อ
อืม
ศาสตร์ต่อเด้
อ่า
ตะกี้ตะกี้เห็น
บ่มารวยคักนี่คือสาขายสีเด้
อืม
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 หลังที่ตำสาดว่าติ
อืม ตะกี้ว่ามันไม่ใช่นี่ก็ต้องไปตัดขาสั้นน้ำเข้าเจ้าเด้
เอาลำเพิ่นสมัยแต่กี้ก็ใส่กระโปรงสั้นคือเก่าแม่นบ่
อันสั้นๆไหม
กับเอาลำเพิ่นมันก็ต้อง
สั่นสั่นสั่น
อืมสั้นมาแต่ใด
ใส่สั้นเด้
สั่น
เลยแม่นบ่
เออกางเกงกับ
มาแต่ใดเลยลำ
กระ
ขาสั้น
อืม
ปูกับเพียงหัวเข่า
อืม
หมู
อ๋อ
ล่ะ
เจ้าเงินบ่ค่อยเต้นบ่เป็นเต้าซุมื้อ
แล้วผ้าใบนี่เขาเจ้าใช้เป็น
เจ้าเงินบ่
ผ้าใบก็ถุงเท้านี่ใส่มาแต่ใด
จ้ะ
ตะกี้มันเป็นใส่แต่ผ้าใบ
บ่เย็ เย่อันท้องนางแห่งใส่สั่นเป็นตัวอีแต๋วแอว
แม่เอ้ย
โอ้
ไว้
มีทั้งหน้า
ยอีแต๋
อืม
แข็งงามขาเล่าน่ะ
วนี่ยัง อีตัว
ไอ
เออ้
เต้นมาสั่นเนาะ
ผู้ใดหุ่นดีเนาะใส่สั้นบัดนี้
อีแต๋วแอวไว้เนาะฉายาเนาะ
ฉายาอีแต๋ว
อืม
ผู้เฒ่าก็เป็นบ้าน้ำมันผู้มาสอน
อยากไว้ เฒ่าเพ่น
อืม
เขาเพ่นจันเพ่นมาสอนพอโตก็เป็นบ้าพอใหญ่
การเพ่นพอฉันก็เป็นบ้าน
เออ
ก้าวกับพ่อพญายก้าวญาติกันญาติสาวจัน
เออ ญาติกัน
ทุเรียนก็เป็นไหม
ญาติ มีเมียอยู่แม่เงินบ่
พญาทุเรียนก็มาจอบก็ขาขาวไหม
เออ
มีเมียอยู่แม่เอาเงินบางนี้
สมัยนั้นเขาเจ้าก็มาเป็นบ้า
เอาเราใครบ่มีผู้ไปเบิ่งแล้วบ่มื้อ
มันมันมวนเด้พิณกับแคนซื่อๆเด้กับกลองท่อมซื่อๆเด้
บ่รู้คือกัน พวกเพิ่นว่าปล่อยให้เลาอยู่หั้นก่อนเพราะว่าหมอบ่ให้เยี่ยม
กับ กับแอคแอคคอร์เดียนเท่านี้ล่ะ
เยี่ยมอยู่ยังเยี่ยม เยี่ยม แป๊บเดียว
อันเดียนเดียน
มันอยู่ห้อง ไอ ซียูแหมบัดนี้ไปก็บ่ทันเวลาคือเก่า
แม่ไปเมื่อวานเออ เขาหมู่แม่ไปมือนั่นบักแก๊ก
ว่าเป็นหยังดอกฟอกไตก็ว่าเป็นหยัง
บันนี้เก๋
บักแก๊กกับ
ดอก พอไง
เปิดผ้าม่านกั้งออกมานั่งอยู่ในสวนนี่มา
ฟ้าไปเบิ่งกับเบิ่งจังซี่ บ่บ่ได้ไปเบิ่งไกล
อืม
ตั้งแต่ต้นตำรับเลยตัว
เด้ออยู่จังซี่ล่ะ
บ่
ข้าวเดียว
ตาพญาอ่อนตา
อืม
เสียงเพิ่น
เปิดผ่ากั้งออก
เจ้าไปเจ้าไป
สะอื้น
ก่อนก่อนสิล่ำ
เบิ่งเล่าเล่าน้ำตาไหลติ
ให้เพิ่นให้
อืม
ออก
น้ำตาคลอ
เปิดผ่ากั้ง
มานั่งชมสวนนี่
หน้าเฮาก็เลยว่าแจ๊ก
เออ
ฟ้าเป็นสีนวล
ต้องเปิด
น้ำตา
นวลเนี่ย
ผ้ากั้งก่อนแม่นบ่
ออกเฮาเลยว่าจังซี่
เออต้องเปิดผ้ากั้ง
หมอลำเพลินต้องมีเปิดผ้า
อัน
วันนี้ก็
กั้งแม่นบ่
เออ
ยกมือแผ่แว่แผ่แว่
เสียงเพิ่นสะอื้นตบตบ
ออกมา
หมอลำเพื่อนต้องเป็นจังซี่
ใหญ่ไทยน่ะ
แม่น
อ่ะ
เออเออ
บางมาดออก
อันแม่สุภาพกับฟ้อนนั่นเอวดิ๊ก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 ดีเนาะเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซั้นเด้อสมัยแต่กี้เนาะ
อ้าวสมัยเก่าเฮาเขาเจ้าต้อง
อืม
เย้
ไอ้ไอ้ยินเป็นพระเอกไอ้ไหวไอ้
เป็นแบบนั้น
อันยินก็รอรอคันเป็นเด็กหน่อยสิตายนำ
สม ไอ้ยินก็คือรอให้เลย
เอามั้งไอ้ออมไอ้ยินนี่ผู้ว่าสองไร่นี่เกินกันเด้
หมอลำ อืม
แม่นบ่พระเอกเกาหูคนละ
คนละคณะ
เขาเจ้า
คณะนี่เขารอ
เขาเจ้า
ไอ้ออมมาฟังให้ ซ้ำไอ้จีบตัวบ่ได้ติบ่ดอกเป็นหยัง
เออ
อีจดกับพี่น้องก็เดี๋ยวได้ขากันเขาสิสาวายพี่กับน้องขากันย้อนผู้ว่ามาละ
อ้าวธรรมดาจะ
อย่ามาพูด
อืม
อืมบ่ธรรมดา
บัดนี้อันนี้ก่อนหนึ่งเนาะ
นี่แม่ <laughs> ป่องแม่ว่ามัน
อืม
ก่อนหนึ่งอีก
เอา
ใช่ย่อยบ่ย่อยปาน
เก๋
เอื้อย
ใดแต่
ก่อนใด
ผู้บ่าวบ้านโคกลางบ่มาเล่นบ้าน
ตามองตาพาอุลาไว้อุ่นนี่นะสายตา
โอ้ สายตาพิฆาตบ่
เจ๊ป่อง
พิฆาตเออ
เออ
จ้ะมัน
อันนี้
สาย
แม่น
มุ่น
กับอันหนึ่งสายตาของพี่นั้นหวานนั่นน่ะหนึ่ง
อยู่บ่เอก หนูว่า
เออ
เอาเฮาเอาเอา
ไม่ใช่ใครนี่แห่งสายตานี่
เออ
หนู
เราย่านพ่อใหญ่ฤทธิ์ตัวพ่อใหญ่
แล้วฟ้อนดีดีเนาะ
แม่นแม่น
การ
แล้วฟ้อนงาม
ป้าเวียงว่าแล้วหนูก็อยากแม่นอีหลีคิด
แม่ไข่
อืม
มันแม่นอยู่บ่ป้าเวียงแม่น
แล้วฟ้อนดีแต่ว่าลำพ่อแต่เลิกแล้วลำบ่ฟ้อนจักเที่ย
ผู้ใด
แล้วเมื่อย
แม่ไข่
เอาแต่เดี๋ยวนี้คนมา
โอ้เขาเจ้าก็เป็นเมียคู่เขาเจ้าก็
ก่อนอยู่ได้ล่ะ
บ่
ไว้มาดตัวน้อง
บ่ฟ้อน
แต่เดี๋ยวนี้คนมาเล่าอัน
หมู่เจ้าก็ได้ อืมเรามาด
เป็นหมอลำเก่าเนาะก็ยังบ่เนาะ
เรายังอยากอายอยู่เนาะ
เรายังเฉยเนาะ
อืม
เอาเราก็ไปเปิดตัวอยู่อั่นบ้านแม่สุภาพอยู่เดะล่ะมื้อนั้น
เอานั่นเขาเจ้าจ้างเรา
แม่นอยู่
แล้วไปฟ้อนเด้แล้ว
ไป เราไปจ้าง
บ่
ฟ้อนอยู่อ่ะแล้วฟ้อนงามบ่ป้าเวียง
อันวัฒนธรรมไหม
ฮะ
เราก็ไปฟ้อน
มีใครแล้วฟ้อนงามบ่
บ่บ่แม่นออกกล้องแหม
อ๋อ
ฟ้อน
โอ้เอากันไปจังซั่นเราไปอยู่เนาะ
บ่เลี้ยงฟ้อนงามแม่นยายแต๋วเนาะ
อืมนี่เขาออกนี่
เดี๋ยว
เราฟ้อนนี่สู่เอี้ย
แล้วฟันข้าวปุ้นดู
เอี้ยนั่นบ่ได้ดอก เอี้ยหมอน
ยายหมอนก็ฟ้อนง
ยายหมอนบ่ได้ดอกก่อน
แม่ยายหมอ
าม
งาม
แม่
นงาม
เอี้ยเอี้ยหมอนกับฟ้อนงาม
ยี่หมอนนี่เป็นตัวโกงน่ะบ่
เป็น
บ่
บ่แล้วเป็นนางเอก
นางเอก
เป็นนางเอกยาย
จ้ะ
โอ้แต่กี้เลาเป็นนางเอกแต่
หมอน
แม่ยายหมอนเป็นนางเอก
ผู้งามยายหมอน
ตัวหูจักไอ้ออยขายกับข้าวขายหยังบ่แม่หมู่นางออยเนี่ยหมู่เก่านั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เราบ่ผู้งามดอกเราไปอุบัติเหตุตาเลิกคิ้วเลิกขึ้นไปตากับ
เพิ่งเที่ยวมา
ลูกสาวก็เจ้างามทุกคนเนาะ
อืม
อืมเพิ่งเที่ยวมา
สามไร่
อันยังก็ไอแอนติ
เออไอแอนไอออย
เออไอแอนไอออยไอ
ไอแอนไอออย
ไอออน
ออย
ไอออน
อืมสามสาวน่ะงามหมดล่ะ
อ่อนแอนออยนี่แต่พวกงามๆลูกก็เจ้า
เดี๋ยวนี้นางเอกนั่น
แต่ว่าเสียงเลาดีดีเดะ
นางเอกบ่ได้กันกับพระเอก
เสียงแม่ยี่หมอนเนาะ
แม่ยายหมอนเสียงดีตัว
น้องเก๋
จ้ะ
ก็สิขึ้น สมัยนี้ล่ะส่วนมากนางเอกก็สิได้ตัวตลกจังซี้
แม่น
อันนั้นเขาเล่าก็ได้ตัวตลกไม่มีหมอนเนาะได้พอยี่ศูนย์จ้ะ
เขา
อะไรศูนย์จอม
มันตั้งเป็นตั่ว
ตัว
ตลกก็สิไปเฟี้ยขางเฟี้ยแอวซะเนาะ
ที่แรก ที่แรกได้กับไอ้ชิดขับรถโชเฟอร์ขับรถ
เออ
อันอันนั้นบ่เก่า
ไอ้ลูกผู้หนึ่งบ่ตาย
เออ ไอ้ลูกผู้หนึ่ง
เออ
เออ
พระเอกมาได้
เด็กก็ไปคิดนะ
บ่เก่าบัดนี้มาบัดเรามาตายฆ่ากันกับ
วันนี้มา ป้าป้าแต่ไอ้ชิดแล้วมามากับไอ้ยินช่วงหนึ่งเด้ฮอดนักอำกันคุณล่ะ
แม่น อืม
บอกซะมันเลย
แม่นตอนเราเป็นแม่
แม่สมัยแต่กี้ค่าดองหลายปานใด
สองสามพันนั่น
อืมสองสามพันก็ว่าหลายแล้วเดะ
นี่แม่ได้หลายก็มู่หาพัน
พู้นน่ะ
สมัยนั้น
บ่ทำละธรรมดาที่
เออ
เออ
ห้าพัน
ทุกมื้อบ่แม่นสิห้าแสนพุ่นบ่
มืดสองพันพันหา
ขางะดิ่งหนีไง
อืม
ฐานะด
บ่
บ่
ี
แม่นสิห้าแสนบ่ซุมื้อขนาดท่านสมัย
แมน เพราะว่าแม่แม่
เอ้ยหลาย
ตะกี้
แม่บ่มัก แม่บ่มักพ่อใหญ่ผลเด้
ก็เจ้าบ่ได้มักพ่อใหญ่ปุ่นนี่ผู้นี้บ่ได้มัก
คือสมัยนั้นคำพูดใด
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าบังคับ แม่นบ่
อืม
ผู้เฒ่าให้เอา
เอ้าแม่นบ่พ่อ
ยังอยู่นำกันเท่าซุมื้อนี้บ่
ว่า เออก็อยู่นำกันได้
อ
ฮะ
ลูกสี่
ืม
แม่นมแม่นอีหลีบ่พ่อผล
คนฮะ เอา
เอ้
นะ
แล้วก็ฮู้
ย
บ่ได้เล่นกันจักเที่ยแม่ทิดผลไหม
จักแม่บ่ใส่หน้าบ่ได้เล่นกันเลย
ทิดผลบ่เท่าน้อง
พอใหญ่ผลมาหา
ได้นำพ่อใหญ่ลีกับอันหมู่นี่
เฮาเฮาบ่อยู่เด้
คือเดี๋ยวคือเป็น
ซื่อๆไหม
แม่บ่อยู่เด้
ซี่เขาเจ้าที่ว่าขางานดีห้องหีไง
<laughs> สมัยแต่กี้สิแม่นแต่ผู้เฒ่าล่ะจับเอากันเนาะ
อ่า ผู้เฒ่าไปกอง
เออผู้เฒ่าจับออก
อืม
แม่ยายขานนี่พ่อใหญ่อ้วนก็บ่ได้จีบกัน
อืม
เดี๋ยวไปอันพาหมู่เฮาไปเบิ่งหมอลำหันหมอลำนี่บักอ้วนอีขาน
<laughs>
บ่ได้จีบกันเนี่ยว่าผู้เฒ่าให้เอาแล้วก็เอา
บัดนี้อั่น
อา
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แวนกันกับแม่ใหญ่ เคนมาเล่นกันซุมื้อ
<laughs> คือสิเป็นตาม่วนเนาะสมัยแต่กี้เนาะ
ม่วน
เสียงคือจั่งน้ำล้น
ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
น้ำโอปี จุดซื่อๆดอก
อืม
เอ้ยไปใส่นอน
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะคะแล้วติดตามกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีจ้า
จำนี่ไปแล้วตั้งนั้นไป